สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่วีก็จะมาบำรุงต้นพืชนะคะ พร้อมไล่เพลี้ยไล่มดไล่แมลงในต้นพืชนะคะ เป็นสูตรง่ายๆนะคะ ที่เราจะป้องกันและบำรุงต้นพืชไปพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาบำรุงต้นพริกนะคะ ซึ่งต้นพริกของเรานะคะ จะมีมดมีแมลงนะคะนี่ค่ะแมลงนะคะ มารบกวนต้นพริกนะคะนี่ค่ะ แล้วพร้อมนะคะเร่งเปิดตาดอกให้กับต้นพืชนะคะ ต้นพริกนะคะไม่มีผลผลิตเท่าที่ควรนะคะ ติดดอกไม่ไม่สม่ำเสมอนะคะ ไม่เยอะนะคะ เราก็จะมาใช้สูตรนี้นะคะ เพื่อเปิดตาดอกเร่งดอกเร่งผลนะคะบำรุงต้นพืชให้แข็งแรงนะคะ ไล่มดไล่แมลงไปด้วยนะคะกำจัดเพลี้ยค่ะ ก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะ ที่แม่วีจะมาแนะนำในวันนี้เลยนะคะอ่ะเราไปดูนะคะว่าแม่วีใช้วิธีไหนและสูตรไหนค่ะ และสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีก็จะใช้เป็นเปลือกไข่นะคะสำหรับเปลือกไข่นี่ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำไปตากแดดนะคะ เพื่อที่เราจะฆ่าเชื้อนะคะฆ่าเชื้อโรคนะคะสำหรับเปลือกไข่ก็จะมีแคลเซียมนะคะ ซึ่งจะช่วยบำรุงต้นไม้นะคะ ให้แข็งแรงนะคะ แล้วยังจะมีกำมะถันนะคะ ที่จะช่วยไล่มดไล่แมลงด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นผงขี้เถ้าถ่านนะคะสำหรับผงขี้เถ้าถ่านก็จะช่วยไล่มดไล่แมลงไล่เพลี้ยนะคะ ซึ่งนะคะจะช่วยบำรุงต้นไม้ของเราให้แข็งแรงนะคะบำรุงกระตุ้นเร่งตาดอกนะคะ ต้นไม้ต้นพริกต้นพืชของเรานะคะ ไม่มีดอกไม่มีผลนะคะนำนะคะ ผงขี้เถ้าถ่านนะคะ ไปบำรุงได้เลยนะคะ เมื่อเรานำไปโรยรอบๆโคนต้น พืชที่มีไม้ผลนะคะ เช่นพวกมะม่วงมะละกออะไรต่างๆนะคะ พืช พืชผลไม้ที่กินผลนะคะ ก็จะทำให้มีรสชาติดีนะคะนี่ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะแม่วีก็จะตำนะคะตำเปลือกไข่ก่อนนะคะ ให้ละเอียดเลยนะคะ แคลเซียมนะคะบำรุงต้นพืชต้นไม้ให้แข็งแรงนะคะ ไล่มดไล่แมลงนะคะ เราก็ตำให้ละเอียดเลยนะคะ จากนั้นแม่วีก็จะนำนะคะผงขี้เถ้าถ่านนะคะ ประมาณหนึ่งกำมือนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ในภาชนะนะคะ จากนั้นก็นำนะคะ เปลือกไข่นะคะ ที่เราตำไว้นะคะ ผสมไปเลยนะคะ แล้วก็เติมน้ำเลยค่ะ เติมน้ำให้ท่วมเลยนะคะ เราก็คนเลยค่ะ คนให้ ผงขี้เถ้าถ่านแล้วก็เปลือกไข่นะคะ ผสมกันนะคะ จากนั้นก็นำไปตั้งไว้หนึ่งคืนนะคะ เพื่อให้ตกตะกอนนะคะ และนี่ก็เป็นลักษณะนะคะ ที่แม่วีได้ตั้งไว้หนึ่งคืนนะคะ ก็จะตกตะกอนนะคะ กลายเป็นน้ำใสๆแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ให้นำมากรองนะคะ เอาแต่น้ำนะคะ ไปเลยนะคะ กรองเอาแต่น้ำใสๆนะคะ จากนั้นก็นำมาใส่ป๊อกกี้นะคะ แล้วเราจะนำไปฉีดพ่นนะคะ เพื่อ ไล่มดไล่แมลงบำรุงต้นพืชนะคะ เปิดตาดอกให้กับต้นพืชต้นไม้นะคะ แม่วีก็ใช้ฉีดพ่นเลยนะคะ คุณผู้ชมนะคะ ฉีดพ่นให้ทั่วเลยนะคะ เพื่ออ่ะบำรุงต้นพืชต้นไม้นะคะ ถ้าปลูกในกระถางนะคะ เราก็ฉีดพ่นลงดินด้วยนะคะ ตรงใต้กระถางนะคะ นี่ค่ะ ฉีดพ่นให้ทั่วเลยนะคะ ไล่มดนะคะ ตรงกระถางด้วยนะคะ ไล่แมลง ไล่มดนะคะ ไล่เพลี้ยนะคะ บำรุงต้นพืชนะคะ แล้วก็ฉีดพ่นนะคะ ตรงยอดของต้นพริกด้วยนะคะ เพื่อเร่งเปิดตาดอกให้กับต้นพริกนะคะ ต้นพริกของเราก็จะได้งามนะคะ ติดดอกติดผลมาเยอะๆเลยนะคะ ต้นพริกของใครไม่งามก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะอ่าเป็นการบำรุงต้นพืชไปด้วยนะคะ ไล่มดไล่แมลงไล่ศัตรูพืชนะคะ ฉีดพ่นนะคะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งเลยค่ะ ค่ะและสำหรับต้นพืชต้นไม้ใครไม่สวยไม่งามนะคะ ก็ลองนำสูตรนี้นะคะ ไปบำรุงได้เลยนะคะ ไม่เฉพาะแต่ต้นพริกนะคะ ต้นพืชผักสวนครัวชนิดอื่นนะคะ เราก็สามารถนำสูตรนี้นะคะ ไปบำรุงได้เลยนะคะ เป็นการไล่เพลี้ยไล่มดไล่แมลงไล่ศัตรูพืชนะคะ พร้อมบำรุงต้นพืชต้นพริกให้แข็งแรงนะคะ เขียวงามเจริญเติบโตดีนะคะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ